อ้าวอ่านว่ากี่นาฬิกา
สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที
อ้าวชูหันมาทางนี้ให้ดูหน่อยอ่าสิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ
กลางวัน
กลางวันอ่าหมุนเวลาค่ะ เข็มสั้นต้องอยู่ตรงไหน สิบห้านาฬิกาเข็มสั้นต้องอยู่ตรงไหนคะ เออเอออ้าวแล้วสามสิบห้านาทีต้องอยู่ตรงไหนสามสิบห้านาที ให้ตรงให้ตรงสามสิบห้านาทีให้ตรงเออแล้วมันต้องเลยไปนิดนึงอ่ะเข็มสั้นอ่ะมันต้องเลยไปนิดนึงเข็มสั้นเข็มสั้นอ่ะ เออเพราะมันเลยครึ่งแล้วใช่ไหมอ่าต้องเอาให้ตรงตรงนี้นะคะอ่าโอเคอ้าวผ่าน อ้าวพัฒนาไม่เอาเรื่องนี้อ้าวเขย่าก่อนอ้าวหยิบ อ้าวอ่านว่า
สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที
สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีอ้าววางเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน
กลางวัน
กลางวันอ้าวหมุนเวลาค่ะสิบหกนาฬิกาอยู่ตรงไหนคะ ยี่สิบห้านาที โอเคอ่ะตรงนี้จะต้องเคลื่อนที่มานิดนึงใช่ไหมอ่ะโอเคถูกต้องเก่งมากค่ะห้า อ่านว่า หนึ่งนาฬิกายี่สิบนาทีอ้าวเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน กลางคืนอ้าวหมุนไปหนึ่งนาฬิกายี่สิบนาทีอยู่ตรงไหน อ่าหมุนให้ถูกไหนหนึ่งนาฬิกาอยู่ตรงไหนหนึ่งนาฬิกา อ่าถูกต้องไหมอ่าโอเคเถิบมาตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันเลยมายี่สิบนาทีแล้วใช่ไหมโอเคอ่ะ อ่า ธนพร